ສະບາຍດີທຸກໆທ່ານ ຂ້າພະເຈົ້າ ທົງໄຊ ປຣີຊາ ເພັດເມືອງລາວເນາະ ໃນນາມ ຊີ ອີ ໂອ ຂອງບໍລິສັດເພັດເມືອງລາວ ຫຼືວ່າ PML ສອງພັນยี่สิบ ຈຳກັດ ເປັນເຈົ້າຂອງແບຣນ บี ໂຟ ເມ ສ້າງສະເໜ່ກັບຕົວທ່ານເນາະ ຄລິບທີ່ຜ່ານມາຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ເວົ້າເລື່ອງລາວຂອງຍຸກ ສີ່ຈຸດສູນ ເນາະ ວ່າຍຸກ ສີ່ຈຸດສູນ ນີ້ມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ແລ້ວກໍແລະນະວັດຕະກຳນີ້ ນະວັດຕະກຳ สี่จุดศูนย์ หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ นี่คือหยังเนาะ ทางก็ได้ฟังผ่านๆมา เริ่มได้เห็นได้เข้าใจไปในอีกส่วนหนึ่งเนาะ บัดทีนี้ในคลิปนี้ข้าพเจ้าจะเว้าถึงความคิดของคน สี่จุดศูนย์ ที่แท้จริงเนาะ ว่าคนยุค สี่จุดศูนย์ ที่แท้จริงเขาเขาคิดกันจังใด เราก็ยังฮู้ไปแล้วว่า หนึ่งจุดศูนย์ นี่ สองจุดศูนย์ นี่ สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันก็สิก้าวไปเรื่อยๆเนาะ นวัตกรรมมีการเปลี่ยนแปลงตลอด เพราะว่านวัตกรรมมันถูกสร้างมาเนาะ สิ่งใหม่ต่างๆ เพื่อจะมาเปลี่ยนโลก ฉะนั้นเมื่อสิ่งเก่าเนี่ยมันเก่าไปแล้วนี่ มันก็จะล้มหายตายจากไปจากโลกใบนี้ และสิ่งใหม่ก็จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ มันเป็นธรรมธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดา เรื่องปกติของโลกใบนี้ว่าซั่นซะ ฮะทีนี้เรามาเบิ่งว่าความคิดในการหาเงินหรือว่าความคิดของการเฮ็ดธุรกิจเนาะอ่าของคนแต่ละยุคนี้จะแตกต่างกันไป ก็คือบ่หมายว่าเขาต้องคิดในยุคยุคนั้นนะบ่แม่นว่าคน หนึ่งจุดศูนย์นี่คิดแต่ตอนมีความคิดแต่ตอน หนึ่งจุดศูนย์ บ่แม่นเนาะ ถึงคุมื้อนี่จะเป็นโลก สี่จุดศูนย์ หรือ ห้าจุดศูนย์ หกจุดศูนย์ ก็ตาม แต่ว่าถ้าเฮานี่มีความคิดบ่ถึงยุคยุคนั้นนี่ ก็เท่ากับว่าเฮาก็พัฒนาล้าหลังเนาะ แสดงว่าความคิดของตัวเฮานี่บ่ได้พัฒนาตามยุคหยังไป เฮาคิดยึดติดอันเก่าๆเนาะ เพราะเฮาบ่ฮู้ว่าเฮานี่อยู่ในยุคใด คือยังเว้าให้ฟังในคลิปผ่านมาเนาะ เฮามาเบิ่งว่าความคิดของแต่ละยุคก็แตกต่างกันจังได คืออย่างยุค หนึ่งจุดศูนย์ นี่เนาะ ถ้าผู้ใดมีความคิดกับการเฮ็ดธุรกิจแบบ แบบต้องเคลื่อนไหวต้องได้ผลิต ต้องได้ปลูก ต้องได้เลี้ยง จังหาเงินแบบนั้น เออ อยู่เฮือน อยู่ป่า อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เลี้ยงไก่ไว้ขาย แบบธรรมดาบ้านๆบ่ได้เป็นอุตสาหกรรมจังซี่นะ เลี้ยงไก่แบบธรรมชาติ เลี้ยงงัว เลี้ยงควาย เป็นแบบธรรมชาติ ปลูกผัก ปลูกหญ้า แล้วก็ทาขาย ปลูกแล้วแล้วก็เอาไปขาย ปลูกแล้วก็ไปขายในตลาดต่างๆอ่าแล้วก็บ่มีการยอมรับการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น มีแต่ว่าข้อยเคยมาแบบนี้ และพ่อแม่สอนมาจังซี่ แล้วก็อยู่จังซี่แล้วก็พ่อเอาแบบธรรมชาตินี่แหละ เอาแบบนี้ สืบทอดจากปู่ย่าตายายมา แล้วก็ซ้ำนี้ก็ซ้ำนี่แหละ โชคชะตาก็ซ้ำนี่ นี่เคลื่อนไหวโยนทุกอย่างให้โชคชะตาเป็นผู้รับผิดชอบนะ อันนี้คือว่าความคิด หนึ่งจุดศูนย์ ເນາະ ເຖິງໂລກເຮົາຊິໄປຮອດ ແປດຈຸດສູນ ເກົ້າຈຸດສູນ ສິບຈຸດສູນ ກໍຕາມ ນີ້ວ່າເວົ້າເພື່ອອະນາຄົດໄວ້ ແຕ່ວ່າຖ້າເຮົາຍັງຄິດແບບນີ້ນະ ຄິດແບບຫາກິນແບບແບບແค่ทำได้แบบตามธรรมชาติเนาะ ປູກຝັງລ້ຽງສັດໄປຢູ່ສ່ຳນີ້ແລ້ວກໍພໍ ແລ້ວກໍພໍ ແລ້ວກໍຍອມຍອມຮັບສ່ຳນີ້ ແລ້ວວ່າຕົວເອງເກີດມາສ່ຳນີ້ ບໍ່ໄດ້ຮຽນຮູ້ຄືເຂົາ ຮຽນຈົບບໍ່ສູງ ບໍ່ມີຄວາມສາມາດ ຂ້ອຍບໍ່ເກັ່ງ ກໍແຄ່ນີ້ ຄືວ່າຄວາມຄິດຂອງ ໜຶ່ງຈຸດສູນ ນະ ການເຮັດທຸລະກິດຫາເງິນກໍຈະໄດ້ສ່ຳ ໜຶ່ງຈຸດສູນ ນັ້ນເອງ ເຫັນບໍ່? ອ່າ ມາເບິ່ງ ສອງຈຸດສູນ ບັດນີ້ ຄວາມຄິດຂອງຄົນ ໜຶ່ງຈຸດສູນ ໃນການຫາເງິນນີ້ຈະແຕກຕ່າງໄປອີກ ອັນນີ້ເວົ້າເຖິງຄົນເດ້ ຄົນ ໜຶ່ງຈຸດສູນ คน สองจุดศูนย์ นี่ สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ นี่แตกต่างกันเลย และท่านจะได้เข้าใจว่าตัวท่านเนี่ยกำลังเป็นคนยุคใดเนาะ มาเบิ่งคนยุค สองจุดศูนย์ คนยุค สองจุดศูนย์ นี่บ่อยากเฮ็ดไร่บ่อยากเฮ็ดนาบ่อยากเฮ็ดสวน อยากเฮ็ดหยังบัดนี้ เห็นในโทรทัศน์ เห็นในเพลง เห็นในอ่าเห็นเขาแบบไปอยู่ต่างประเทศ ไปเป็นกรรมกรเห็นบ่ อ่าไปเป็นยังเอ่อสาวโฮงจักรโฮงงานสินะ อันนี้คือไปทำงานเป็นลูกน้องเขา จะตั้งใจทำงานเป็นลูกน้องเขาเออหลายๆคนก็หนีไปอยู่ต่างประเทศสิก็มีเนาะ ก็คือไปทำงานต่างประเทศ แล้วก็ส่งเงินกลับบ้านเนาะ ไปไปเฮ็ดตามหนังเฮ็ดตามละครที่เขาแสดงให้เราเบิ่งว่าซั่นซะ เออคือพวกนี้มันขายแรงงานกิน ขายแรงงานกินอย่างเดียวเลยเนาะ ขายแรงงานกิน แล้วก็หลายคนก็ไปทำไปเฮียนเนาะ คิดแต่เรื่องไปหากินเงินเดือนว่าซั่นซะ เอาไงซะ คน สองจุดศูนย์ จะเน้นการหากินเงินเดือน อยากได้เงินเดือน อยากบ่อยากเฮ็ดไร่บ่อยากเฮ็ดนาบ่อยากเฮ็ดสวนข้อยอยากมีเงินเดือนเฮ็ดหยังก็ได้เขาจะเป็นเงินเดือน เป็นเด็กเสิร์ฟก็ได้ เป็นเป็นกรรมกรหิ้วปูน โบกปูนอิหยังก็แล้วแต่เนาะ นี่คือมาหาเงินแบบแบบขายแรงงานแบบนี้ หรือว่ากินเงินเดือนแบบนี้ เขาเอิ้นว่าคน สองจุดศูนย์ เนาะ จะใฝ่หาการหนีจากบ้าน เพื่อไปเปลี่ยนสถานที่ไปอยู่ในเมืองในหน้าอยู่ในออฟฟิศเพื่อหวังว่าชีวิตตัวเองจะดีขึ้นได้กินเงินเดือนดีกว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนอยู่บ้าน อันนี้คือความคิดของคน สองจุดศูนย์ เนาะ เออพวกนี้จะบอกว่าเฮ้ยพวก สองจุดศูนย์ นี่จะแบบลักษณะของคน สองจุดศูนย์ นี่จะแบบปฏิเสธ หนึ่งจุดศูนย์ ข่อยบ่อยากเฮ็ดดอกข่อยบ่อยากทำดอกข่อยบ่อยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเจ้าข่อยบ่อยากอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นานี่ข่อยสิหนีจากบ้านแล้วก็ไปปีนเงินเดือนดีกว่าให้บอกของของยุคมันไปข้างหน้ามันก็ต้องดีกว่ายุคหลังอยู่แล้วนะเขาเลยคน สองจุดศูนย์ จะปฏิเสธคนอันนั้นยุค หนึ่งจุดศูนย์ บ่บ่อยากอยู่เนาะก็อยากย้ายมันมาสู่การกินเงินเดือนมีเงินเดือนกินนี่คือว่าคน สองจุดศูนย์ จะคิดแบบนี้แล้วจะคิดได้ซ้ำนี่แหละพอมีโอกาสใหม่ขึ้นมาเฮ้ยเฮ็ดหยังก็บ่ดีดอกบ่เท่ากับเฮาใส่แฮงเฮาดีแหละเออเฮาเฮ็ดซ้ำนี่กินเงินเดือนมั่นคงปลอดภัยฮอดเดือนมาเอาเงินฮอดเดือนมาเอาเงินสบาย อันนี้คือคน สองจุดศูนย์ ถ้ายุคมันบ่เปลี่ยนจะสบายเลย แต่ยุคมันเปลี่ยนไปข้างหน้าเด้เจ้าต้องเปลี่ยนจะตาม ถ้าเจ้าบ่เปลี่ยนตามจะตาย <laughs> ไปไปบ่ได้เนาะ ບັດຍຸກ ສາມຈຸດສູນ ນີ້ບັດນີ້ ຄົນຍຸກ ສາມຈຸດສູນ ນີ້ຈະປະຕິເສດຍຸກ ສອງຈຸດສູນ ປະຕິເສດຈັ່ງໃດ ກໍຄືພວກ ສາມຈຸດສູນ ນີ້ເຂົາຈະຄິດແຕ່ເລື່ອງວ່າ ຈະໃຫ້ພວກ ສອງຈຸດສູນ ມາເປັນລູກນ້ອງ ຜູ້ໃດມັກກິນເງິນເດືອນ ຜູ້ໃดມັກເປັນກຳມະກອນຕ່າງໆນີ້ ພວກ ສາມຈຸດສູນ ເຂົາຈະຄິດເລື່ອງລາວຂອງການຫາທຶນມາ ຢືມເງິນທະນາຄານມາເນາະ ເຮັດໂຮງງານ ເຮັດໂຮງຈັກໂຮງງານ ເຮັດບໍລິສັດຂຶ້ນມາ ເປີດຮ້ານອາຫານ ເປັນໂຮງງານຫຍັງກໍຕາມ ທີ່ພະຍາຍາມກໍຄືຄິດເພື່ອເປັນຫົວໜ້າ ພວກນີ້ເຂົາຈະຄິດວ່າ ການທີ່ໄດ້ເງິນມາຂຶ້ນກັບຂະໜາດຂອງການລົງທຶນເນາະ คนมีทุน คนมีเงิน แล้วก็เอาทุนยืมเงินต่างๆนี่มาเปิดเป็นโรงจักรโรงงาน แล้วຮອງຮັບຄົນ สองจุดศูนย์ คือคนต้องการมาเป็นลูกน้อง ต้องการกินเงินเดือน เห็นป่ะ ฉะนั้นคน สามจุดศูนย์ จะเป็นหัวหน้าคน สองจุดศูนย์ เห็นป่ะ เออ คันยุคโลกเฮาปัจจุบันยังอยู่ สามจุดศูนย์ ก็จะมีแต่คนคิดแต่เรื่องหาเงินมา แล้วก็ข้อยคิดหาเงินข้อยสิเปิดโรงงานน้ำดื่มข้อยสิเกิดเปิดโรงเลื่อยข้อยสิเปิดหยังก็ตามที่เป็นโรงจักรโรงงานขึ้นมา เพื่อจะขายแบบส่งขายต่างๆให้ได้ได้หลายๆ ก็ให้ลูกค้ามาซื้อหรือว่าส่งไปขายต่างประเทศแล้วแต่ว่า อันนี้คือคน สามจุดศูนย์ นี่เขาจะคิดเรื่องการเป็นเจ้าของสำนักงาน เจ้าของบริษัท เจ้าของโรงงานต่างๆ เพื่อว่าจะเป็นหัวหน้าคน สองจุดศูนย์ คือหัวหน้าคนที่ต้องการกินเงินเดือนนั่นเอง เออพวก สามจุดศูนย์ นี่เขาจะกินตามยอดขายตามกำไรจากการขายสิขายภายในหรือทั่วเบิดในประเทศหรือว่าสิส่งไปต่างประเทศก็ตาม อันนี้บอกความคิดของคน สามจุดศูนย์ ก็สิคิดแต่เรื่องว่าคันเฮาบ่ลงทุน มันบ่มีดอกลงทุนง่ายๆลงทุนน้อยๆสิรวย ขนาดข่อยอยู่ปานนี้นี่ข่อยสิมีเงินขนาดนี้ข่อยจะว่าข่อยนี่ลงทุนไปเท่าใดสิสินะ เขาจะเอาแบบอำนาจของเขาลงทุนนี่มามาเว้าแบบว่า เออก่อนสิได้เงินต่างๆนี่ต้องได้ลงทุนหลาย ถ้าบ่ได้ลงทุนบ่มีทางที่จะมีกำไรกลับมา นี่คือความคิดของคน สามจุดศูนย์ แต่สิมันลงทุนน้อยๆเฮ็ดบ่ดอกบ่แดบนี่บ่ได้ดอก เห็นบอกเขารวยหยังกันมีแต่เขาเป็นเจ้าของโรงจักรโรงงานทั้งนั้นเออจะสิมานั่งซื่อๆแล้วก็เลยอันนี้เห็นบ่คือความคิดของคน สามจุดศูนย์ เขาจะเฮ็ดจังซี่ก็เลยเฮ็ดให้คน สองจุดศูนย์ เนี่ยต้องมาเป็นลูกน้องเขาเห็นบ่พอ สองจุดศูนย์ มาเป็นลูกน้องก็ได้เงินเดือนแต่ก็ส่งไปหาคน หนึ่งจุดศูนย์ ที่อยู่บ้านอยู่บ้านก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนไปตามธรรมชาติเห็นบ่คน หนึ่งจุดศูนย์ นี่คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนไปตามธรรมชาติบัด สองจุดศูนย์ นี่ออกมาจากบ้านจากไร่จากนานี่กลับมาเฮียนรู้แล้วก็ไปหาอยู่หากินในโรงจักรโรงงานเนาะไปเป็นพนักงานเขาไปเป็นกรรมกรเขาที่ที่บ่อยากให้เฮ็ดนาก็เลยเป็นคน สองจุดศูนย์ คน สามจุดศูนย์ คือคนเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการ เป็นผู้ที่ จ้างคน สองจุดศูนย์ มาทำงานในบอกนี่คือกันว่า สามจุดศูนย์ ถ้าบ่ได้คิดว่าการสิรวยได้ต้องลงทุนหลายต้องเป็นเจ้าของห้านค้าใหญ่ๆต้องมีลงทุนเห็นบอกคนปัจจุบันเขายังคิดอยู่สิอยู่บ้านเฮาก็ยังคิดหลายอยู่ว่าสิรวยมันต้องได้เปิดห้านใหญ่ๆหาลูกค้าหลายจังสันจังสี่ต้องมีแบบแบบว่าลงทุนมาหลายยืมเงินธนาคารมาลงอันนี้คือ สามจุดศูนย์ แต่ว่าความเสี่ยงเต็มเป่าเลยความเสี่ยงเต็มเนาะยุคมันเปลี่ยนไปบัดมาเบิ่ง สี่จุดศูนย์ บัดนี้คน สี่จุดศูนย์ นี่เป็นจังไดคน สี่จุดศูนย์ นี่เขาจะเป็นหัวหน้า สามจุดศูนย์ อีกทีหนึ่งเอาคือว่าเป็นหัวหน้า สามจุดศูนย์ เพราะว่าคน สามจุดศูนย์ ต้องง้อคน สี่จุดศูนย์ คน สี่จุดศูนย์ นี่เขาจะหาเงินแบบบ่จำเป็นต้องลงทุนหลายมีแต่ฝึกตัวเองปิดการขายได้นำเสนอขายได้เฮ็ดการตลาดได้เป็นนักการตลาดอิสระสามารถใช้เทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์นี่สามารถสร้างตัวนี้ขึ้นมาและสร้างโซเชียลสร้างคนในเครือข่ายมีเครือสาขาต่างๆทั่วแขวงทั่วภาคทั่วประเทศให้บอกเขาสิเป็นตัวแทนขายโดยที่เขาบ่ได้ลงทุนเขาบ่ได้ไปลงทุนแบบว่าหลายนะบ่ได้ไปลงทุนแบบต้องไปสร้างตึกขึ้นมาต้องไปเอ่อซื้อของเข้ามาเต็มห้างเป็นเจ้าของห้างอันนั้นคือ สามจุดศูนย์ คน สามจุดศูนย์ จะเป็นเจ้าของห้างค้าแต่ว่าคน สี่จุดศูนย์ จะเป็นตัวแทนจำหน่ายอิสระโดยที่ไปหาตัวแทนย่อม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 ลงไปตัวแทนพันคนหมื่นคนแสนคนที่เกิดจากทีมเครือข่ายของเขาเขาก็เพียงแต่ว่าโทรหาบริษัทที่เป็นยุค สามจุดศูนย์ น่ะ <laughs> ส่งของลงมาให้เขาก็กินค่าคอมมิชชั่นกินค่านายหน้าเขารวยแบบนี้เห็นบ่แต่เป็นหยังเด็กคนจึงพอบ่พยายามเข้าใจว่าบัดพอคน สามจุดศูนย์ ไปนำเสนอมาเฮ็ดธุรกิจนำว่ามันบ่แม่นดอกมันบ่ได้ดอกมันขี้ตั๋วมันขี้ต้มเพราะสมองเจ้าบ่ยอมออกจาก สามจุดศูนย์ คันบ่ลงทุนหลายบ่มีทางประสบความสำเร็จคันบ่ลงได้จะมาได้จังใดคันรวยปานนั้นเขาคือใส่ใจเฮ็ดนำเขาเฮ็ดเองบ่ดีก็บ่พวก สามจุดศูนย์ มันก็คิดแต่เพียงเปิดโรงงานเปิดเป็นบริษัทได้ให้และให้พวก สามจุดศูนย์ ให้การตลาดแล้วก็พวกพวก สี่จุดศูนย์ ให้การตลาด สามจุดศูนย์ ก็ส่งของมาให้นี่คือว่าความคิดบ่คือกันเห็นบ่แล้วมาฮอดปัจจุบันนี่บ่เบิ่งที่ยุคโควิดยุคโควิด สิบเก้า นี่เกิดขึ้นมาคนที่เขาอยู่รอดอยู่ได้คุมื้อมีแต่ยุค สี่จุดศูนย์ เฮ็ดธุรกิจผ่านโทรศัพท์มือถือเขามีเครือข่ายอยู่แล้วเขามีแต่ปฏิสัมพันธ์กันหน่อยนึงเขาก็ส่งของเขาบ่อดตายบัดคนที่ตายเป็นไผบัดนี้ สามจุดศูนย์ ห้องโวยวายปิดห้านเบิดทุกห้านไปบ่ได้ยากเห็นบ่ สองจุดศูนย์ ตกงานเป็นหยังเพราะว่า สามจุดศูนย์ ปิดเลยดิโรงจักรโรงงานห้านค้าปิดแล้วก็พวกที่เป็นพนักงาน สองจุดศูนย์ คมคิด สองจุดศูนย์ ก็จบไปนำแล้วก็มาโวยวายกัน หนึ่งจุดศูนย์ ที่อยากกลับเมื่อสู่ถิ่นฐานเดิมคือ หนึ่งจุดศูนย์ ไปอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนคือเก่าไอ้คนก็แปลกเนาะเวลาหนีมาแล้วไปทางพัฒนาแล้วผัดจะกลับไปสู่เหมือนเดิมบัดให้ไปกลับเหมือนเดิมบ่พอสามเดือนผัดจากนี้อีกคนเฮามันเป็นจังซี่แหละเห็นบ่ฉะนั้น เพื่อนเอาพัฒนาตัวเองบ่พอบ่เข้าใจเรื่องราวของโลกพัฒนาฮอดไส เจ้าไปยึด ติดกับสิ่งนั้นบ่มองว่าเทรนด์ของโลกมันไปจังใดก้าวไปฮอดไสเฮาสังเกตไหมคู่มือนี่ตัวท่านสิมาเถียงก็บ่ได้ดอกปฏิเสธบ่ได้เปิด Facebook เข้าไปติมันเต็มเบิดมีแต่เขาเฮ็ดธุรกิจ สี่จุดศูนย์ ทั้งนั้นแต่ตัวท่านน่ะมันบ่ยอมรับหลายคนบ่ยอมรับมันก็เลยเฮ็ดตัวเองจมปักอยู่ตรงนั้นฉะนั้นหลังจากยุคโควิดก็ไปท่านจบไปท่านถาเบิ่งเด้อ โลกมันสิเปลี่ยนไปอีกหลายๆอย่าง ยุค สี่จุดศูนย์ นี่จะ หลายคนนี่จะเข้าใจครับว่า สี่จุดศูนย์ คือหยัง แล้วก็จะตั้งใจพัฒนาเนาะ ตั้งใจพัฒนาตัวเองขึ้นมา เออแต่หลายหลายคนนึงบอกมันกระทันหัน สี่จุดศูนย์ แบบ มันโลกมันมาแล้ว สี่จุดศูนย์ จะโดนแล้ว แต่ว่าคนน่ะพัฒนาตัวเองบ่ทันมันก็เลยเฮ็ดให้ตัวเองเนี่ยสิมาเปลี่ยนปุ๊บ บุบปับเลยมันบ่ได้ดิฉะนั้นหลังจาก นี่เป็นต้นไปนี่คนเขาสิเริ่มเข้าใจว่า คืออีหยังแล้วเขาสิพัฒนาตัวเองนี่ ก้าวไปก้าวไปแล้วยุค ห้าจุดศูนย์ หกจุดศูนย์ เข้ามานี่แห่งสิเป็นอีกแบบนึงเนาะ โลกมันสิเปลี่ยนไปอีกแบบนึงแบบสนิทแบบกลับด้านเลยหลังมือเป็นหน้ามือหน้ามือเป็นหลังมือเลยฉะนั้นเราต้องปรับตัวเองตามเทรนด์โลกปรับตัวเองไปตาม โลกเปลี่ยนไปจังใดเราก็ต้องไปนำตามสถานการณ์ไปเนาะฉะนั้นมื้อนี้นี่โอกาสต่างๆที่ข้าพเจ้ากำลังเฮ็ดเนาะ คือเฮากำลังขยายตัวแทนจำหน่ายของ บีโฟเม นะทั้งหมดทั้งมวลที่เฮ็ดมาเนี่ยคือต้องการจะให้อาชีพกับผู้คนที่เขามองเห็นเกี่ยวพันเขาอยากเป็นคนยุคจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ เขาอยากเปลี่ยนจาก หนึ่งจุดศูนย์ มาเป็น สี่จุดศูนย์ ก็ได้อยากเป็น สองจุดศูนย์ มาเป็น สี่จุดศูนย์ ก็ได้ คน สามจุดศูนย์ มาเป็น สี่จุดศูนย์ ก็ได้เฮากับพัฒนาจากตัวนี้เฮียนหูต่อยอดไปทุกท่านบ่มีไผเก่งโดดอกคอยเฮียนหูไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเห็นว่ามันก้าวหน้าจังไดแล้วก็สร้างรายได้ท่านสิเข้าใจว่าเมื่อท่านเข้าใจเหมือนหลายๆคนในทีมงานของเฮาที่เข้าใจเนี่ยท่านสิเข้าใจได้ว่าการหาเงินใน สี่จุดศูนย์ หรือว่าเปลี่ยนเป็นคนยุค สี่จุดศูนย์ นี่หาเงินง่ายกว่ายุค สามจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ และ หนึ่งจุดศูนย์ พอ สามจุดศูนย์ ต้องใส่ทุนหลาย ถ้าไผยังคิดว่าการเป็นคนยุค สามจุดศูนย์ จังรวยก็คือการคิดในเรื่องการเป็นเจ้าของห้างค้าคิดเป็นเจ้าของบริษัทคิดเป็นเจ้าของสถานที่แล้วก็จ้างพนักงานหลายๆแล้วเจ้าจึงคิดว่าเจ้ารวยเจ้าใหญ่อันนั้นคือความคิดของคน สามจุดศูนย์ เนาะคันคือแต่ก่อนเห็นแม่นเขาหยองเดี๋ยวนี้บ่เพราะว่าอัตราในการปิดห้างสูงอยู่แล้วเพราะโลกมันเปลี่ยนไปถึงโควิดบ่มาจะก็เจ๊งอยู่แล้วเพราะโลกมันเปลี่ยนไปคนก็หันไปใส่พวกออนไลน์แอปพลิเคชันสั่งของหอดเฮือนง่ายๆสบายๆยุค สี่จุดศูนย์ ไปเลยเจ้าสิมานั่งคิดใหญ่ๆคนเดียวตีสิเจ๊งไปแห่งเด้อไปหนีธนาคารก็เต็มไปหมดคน สามจุดศูนย์ ไปบ่ได้คน สี่จุดศูนย์ เขาง่ายๆเห็นบ่สิซื้อกินน้ำเขาก็สั่งทางโทรศัพท์เออสิเฮ็ดหยังก็ตามเขาสั่งทางโทรศัพท์ มันง่ายกว่าแล้วกับคนได้เงินจาก สี่จุดศูนย์ นี่แบบบ่ต้องเปิดห้างเลยก็ได้สบายมีแต่ถ้ารับทั้งโทรศัพท์เบิ่งทั้งโทรศัพท์เบิ่งใน ไลน์ ใน WhatsApp ใน YouTube แล้วก็ส่งของเลยแค่นี้เองเขาเฮ็ดกันนี่คือคน สี่จุดศูนย์ เป็นยุคสบาย เขาต้องหูจักต้องสลาดในการสร้างยุค ฉลาดในการดำรงชีวิตในยุคนั้นให้เป็นว่าซั่นซะปรับตัวให้ทันถ้าบ่ปรับตัวถ้าท่านบ่ปรับตัวโลกมันก็ต้องปรับท่านเนาะเกินว่ายุคยุคนี้เป็นยุคของเทคโนโลยี disruption หรือว่า innovation disruption คือนวัตกรรมเกิดขึ้นมาเพื่อทำลายล้างอันเก่าเทคโนโลยีเกิดขึ้นมาเพื่อทำลายล้างอันเก่าถิ่มถ้าเขาบ่เปลี่ยนแปลงมันก็ต้องมันก็ต้องล้างตัวถิ่มคือเก่าเห็นบ่ให้ต้องเข้าใจจุดนี้เนาะให้เข้าใจนึกคุณนิสัยของแต่ละคนแตกต่างกันบ่แม่นว่าข่อยข่อยปัจจุบันข่อยอยู่ยุค สี่จุดศูนย์ ข่อยไฮโซดูดีบ่ได้แม่นท่านถ้าท่านมีโทรศัพท์เพียงแต่โทรซื่อๆนี่ <laughs> ก็บ่แตกต่างหยังเลยบ่มีหยังเนาะถ้าท่านมีโทรศัพท์แต่สามารถสร้างเงินนำมันได้บ่แม่นโทรขอเงินพ่อเงินแม่ได้เด้อโทรไปยืมเงินบ่แม่นซั่นเด้อคือสามารถหาเงินขายอยู่ในพวกแอปพลิเคชันต่างๆที่เขามีให้เนี่ยเขาสามารถสร้างธุรกิจนำมันได้เป็นเงินเป็นทองเขามาได้นั่นแหละคือว่าเฮาเป็นคนยุค สี่จุดศูนย์ อย่างแท้จริงโอเคเนาะอันนี้คือเป็นความคิดของข้าพเจ้าเองนี่แหละเนาะการตองมากับประสบการณ์จริงที่พบเจอกับการเรียนรู้มาและการสอนอ่าทีมงานสอนลูกค้าสอนตัวแทนจำหน่ายอย่างมากมายให้เข้าใจวัตถุประสงค์อยากให้ท่านเข้าใจว่าเป็นอย่างตัวเจ้าจงบ่เปลี่ยนไปจากเถื่อท่านสิบอกว่าโชคชะตาบางสันบ่ดีโชคบ่ดีมันบ่เกี่ยวมันเกี่ยวกับความคิดของเฮามันบ่ได้ปรับตามยุคและเฮาบ่ได้เข้าใจว่ายุคแต่ละอันคือหยังเข้าใจแต่ยุคว่าแบบนี้แบบนี้แต่ตัวท่านมันบ่เคลื่อนไปนำมันก็บ่ได้มันต้องปรับเปลี่ยนนะครับตามสภาพการไปเนาะจังคอยก้าวหน้าไปนำกันโอเคเด้อเจอกันเนาะคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าธงชัยปีศาจเพชรเมืองลาวขอกล่าวคำว่าสบายดีทุกๆท่าน